สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเนาะก็เป็น story ระหว่างดูไว้กับ Real Sense นั่นเองก็เล่นกันมาโหต้องบอกกันว่าหลายวันเลยนะสำหรับ story นี้เราเป็น story ที่โคตรจะเดือดเดือดสุดๆนะผมจากที่ผมดูนะในมุมมองของดูไว้เองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเล่นกันแบบโอ้โหสุดจริงนะผมก็ story นี้ก็เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วนะผมก็เป็นฝั่งดูไว้นะตามคาดที่เล่นกดดันจนเอาชนะ Real Sense กันได้แบบสกอร์ขาดลอยเลยที่หนึ่งร้อยสิบสองต่อสิบสี่นะผมแล้วก็ดูไว้เองก็ใช้วิธีการเล่นย้ำอาวุธแบบไม่ให้ฝั่งของ Real Sense เนี่ยหนีออกมาได้ทันเลยก็คือดักจุดเกิดนะผมดักจุดเกิดย้ำอาวุธจนอ่า Real Sense เนี่ยต้องมาขอยอมนะผมขอจบนะผมขอจบกับดูไว้นะผมก็เดี๋ยวพาเพื่อนไปชมเหตุการณ์ตอนที่อ่า Real Sense นะผมมาขอดูไว้จบนะผมว่าเป็นยังไงนะพาเพื่อนไปชมคลิปเดี๋ยวผมตัดมาสั้นๆนะสำหรับคลิปนี้โอเคครับไปชมพร้อมกัน
ข้างหลังผมเลยใช่ป่ะ
ได้กุมมือด้วยกุมมือด้วย
เกียร์ไหนเนี่ยดูอ่ะ
ครับพี่เฉินพอดีผมจะมา
ครับว่าไงครับ
ขอคุยเรื่อง story อะครับพี่
ยังไงครับ
พวกผมขอยอมครับ ก็ตามที่พี่บอกเลยครับ
เฮ้ยอาวุธยังเต็มมืออยู่เลย
คือผมพยายามเรียกกำลังใจน้องๆแล้วครับ น้องๆมันไม่ไหวกันแล้วครับพี่มันก็เลยยอมอะครับ
อาวุธยังเต็มมืออยู่เลย
ของมันก็ไม่พอแล้วอะครับพี่
งั้นก็ไปเก็บบูดิแล้วก็ห่อหมดเลย
นี่บาท ได้ครับพี่ก็ผมก็เลยจะมาคุยกับพี่ก่อนนะครับ
เอาเอามาครบแก๊งอะครับ
ว่าถ้า
ถึงจะคุยมันอยู่แค่นี้มันคุยไม่ได้หรอก เรามาครบแก๊งเลย เรามีเท่าไหร่นะสามเจ็ดปะหรือสามห้าหรือเท่าไหร่
ทั้งหมดตอนนี้ครับ
เอาเต็มเต็มอะ
อ่ะเต็มเต็มแก๊งอะ
เต็มของเราอะสี่สิบหรือ
ไม่มีใคร แบบไม่เข้า
สี่สิบปะ
มาเลยนะเอาตามรายชื่ออะ
สามเก้าโดนแบนไปหนึ่งสามเก้าโดนแบนไปหนึ่ง
แดงไปหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
มันก็สามสิบเก้า
ได้ครับพี่ถ้าถ้าอย่างนี้ได้ไหมครับ ถ้าผมตามน้องๆมาอีกทีหนึ่งได้ไหมครับพี่
ครบสามเก้าเมื่อไหร่อะก็ก็ค่อยมามามาคุยกันอีกรอบอะแต่ถ้าอยู่อยู่อย่างนี้มันคุยกันไม่ได้หรอก จบอะไรยังไม่ครบเลยมายืนอย่างนี้มันจะจบยังไงอะมันจบไม่ได้หรอก
ก็ก็ผมเลือกที่จะมาคุยก่อนนะครับพี่
เองก็ไปตามไปครบสามเก้าเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคุยกันใหม่ ถ้าครบสามเก้าได้เดี๋ยวคุยกันเลย
ถ้าถ้า
ก็ตามรายชื่อเราไง
ถ้ามันจะให้เต็มจริงๆอ่ะพี่บางคนมันก็ยังติดข้างนอกอะครับพี่มันเข้ามาไม่ได้ครับ
เฮ้ยมันต้องได้สักเวลาแหละมันจะไม่มีสักเวลาเลยเหรอ
ใครซ่อมรถช่างมานะครับ
ตอนตียังมาได้เลยมันจะอะไรวะที่ตอนคุยมาไม่ได้เหรอก็ไม่ได้ตีนี่ก็จะคุยไม่ใช่เหรอ
เข้ามาเพื่อให้มันจบอ่ะ แค่เข้ามาเองด้วย
ก็นั่นแหละครับพี่มันบางทีมันเข้าไม่ตรงเวลาจริงงั้นทยอยมาหายได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับเอาพร้อมกันทีเดียว สามสิบเก้า
ถ้าถ้า ถ้ามันไม่ครบจริงๆอะครับพี่
ครับ
เพราะ
ไม่ได้ต้องครบรายชื่อเรายังมีอยู่เลยเราต้องตามกลับมาสามสิบเก้ามันต้องมีมันจะไม่มีได้ไง
มันมัน
รายชื่อมีสามเก้า
ใกล้เคียงอะครับพี่แต่ว่าอาจจะไม่ไม่ได้ถึงสามสิบเก้า
อ่ะงั้นต้องเท่าไหร่อ่ะงั้นเท่าไหร่อ่ะที่เราว่าใกล้เคียง
ก็คือตอนนี้หลักๆอะที่ผมได้เต็มที่จริงๆก็คือสามสิบห้าครับบางคนมันไม่ว่างจริงๆครับพี่
อ่ะงั้นก็ไปตามมาสามสิบห้าแล้วค่อยคุยกัน ถ้าไม่ครบสามห้าก็ไม่คุยโอเคป่ะแบบนี้
มัน มันพอจะมีทางอื่นไหมอะครับพี่เพราะว่าผมก็ตามมาได้เท่านี้จริงๆอะครับพี่
มันจะมีทางไหนอ่ะตอนเราตีเรายังเรายังมาได้เลยอ่ะทำไมนะวันยอมมันมันมาครบไม่ได้อ่ะ นะวันยอมมันต้องครบได้ดิมันจะไม่ครบได้ไง ต้องครบไม่ครบไม่ได้ครับต้องครบสามสิบห้านี่ก็ลดให้แล้วนะจากสามเก้าอ่ะเราบอกพร้อมสามห้าไม่ใช่เหรอก็เอามาสามห้าไง
อืม
พี่ก็ไม่ได้เอาสามเก้านะก็เราบอกได้สามห้าก็สามห้าไง นี่ตามที่เราบอกเองเลย
ครับพี่ ถ้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขอตามมาให้ได้ไหมครับ
พรุ่งนี้กี่โมงครับ
พรุ่งนี้ผมจะตามให้หลังรีหกโมงเย็นครับพี่
มันต้องมีค่ารออ่ะ เอารถทุกคันที่เองมีอยู่โอนมาให้พี่ให้หมดเลย อันนี้ค่ารอคุยนะ แล้ววันนี้จะไม่ตีให้
ค่าเราคุยยังไงนะครับพี่
ก็พี่ต้องรอถึงหกโมงเย็นพรุ่งนี้อะมันนาน เองให้พวกพี่เข้ามาขนาดนี้แล้วพี่ก็ต้องรอเอารถทุกคันทั้งหมดที่ยังมีอยู่ตอนนี้โอนมาให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงเย็นเดี๋ยวพี่ยอมคุยวันนี้ระหว่างระหว่างนี้ก็ไม่ตี
เลิฟเลย
แซดยังบ่อย
เลิฟเลยร้อยเอ็ด
เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
เอาพวกผมหายก่อนได้ไหมครับอย่างนั้น
เฮ้ยไม่เอา พร้อมกันทีเดียวถ้ายอมก็ต้องพร้อมกันทีเดียวไม่ได้หรอกตอนมามันก็มาพร้อมกันทีเดียว
มันจะไม่วุ่นวายไง
ตอนมาแรงเขียวมันก็พร้อมกันทีเดียวมันจะไม่พร้อมกันได้ไงอะ พร้อมกันทีเดียวเลยพี่เขียนมานั่งจำทีละคน
แล้วในดงอ่ะมึงปากขยับอ่ะซุบซิบซุบซิบมีอะไรชาวติ้งออกมาเลย
พูดเลยอยากพูดพูดเลยไม่ต้องไปนินทาลับหลังหรอกอยู่หน้าแล้วจะไปนินทากันในกลุ่มเองทำไมอยู่ต่อหน้าแล้วก็พูดเลย อยากด่าก็ด่าเลยจะไปซุบซิบซุบซิบอะไรกันในกลุ่มมันไม่ได้อะไรหรอก ยืนตรงหน้าแล้วเปิด shouting พูดเลย กลัวอะไรวะ
ค่า ไอ้ที่น้องไม่มีคนคุยเหรอครับ
ไม่รู้ก็บอกเฉยๆไงว่าเรายืนต่อหน้ากันแล้วก็พูดเลยที่อยากจะพูดก็พูดเลย ไม่ต้องซุบซิบซุบซิบหรอกพูดได้เลย ถ้าอยากจะพูดแต่ไม่ต้องเองพูดคนเดียวหรอก
ถ้าอย่างนี้ได้ไหมครับพี่ ถ้าถ้าเรื่องรถขอแลกเป็นการดาเนียมได้ไหมครับพี่
กี่เมตร
ไม่ได้ครับเอารถทุกเม็ดก่อนไอเอาเอารถทุกคันก่อนอันนี้ค่ารอไอ้รถทุกคันก่อนค่ารอนี่รอถึงหกโมงเย็นพรุ่งนี้นะไม่โคตรนานเลยนะ ถูกปะล่ะนี่ก็ไม่ตีให้นะนี่ก็คือแบบเอาเนี่ยพี่ยอมไม่ตีเราเลยเนี่ย
รถทุกเม็ดทำไม
ให้เราแบบไม่แบบไม่ตีเราเลยเนี่ยเอา แต่โอนรถทุกคันที่อยู่ตรงเนี้ยมา ค่ารอ แล้วไม่ตีเลยคืนนี้เองจะไปฟาร์มอะไรก็เรื่องของเอง ไม่ตีเลย
พี่ครับ เดี๋ยวผมตามคนที่ไปพักเข้ามานะครับพี่ แล้วก็ ให้น้องมาที่นี่เลยครับ
อ่าฮะ อะไรกันแล้วเนี่ยมีกี่เม็ด
ตอนตอนนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่
ตอนนี้มีอยู่แค่ยี่สิบหกเม็ดครับ
ไปหยิบมา
หมด
สามก็บอก
พี่ติดผมอยู่
แต่เกียร์ได้ขึ้นแล้วเว้ย
คือเกียร์ไปให้มันจบๆเท่านั้นนะมันจะได้นี่
พี่ออฟผมรู้นะพี่ดูผมอยู่ พี่กำลังนั่งดูแล้วอมยิ้มใช่ไหมพี่ออฟ น้องรู้นะ
ทองอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูหาหัวทองก่อน
น้องรู้นะว่าพี่กำลังดูผมและพี่อมยิ้มอยู่นะพี่ออฟ
กระสุนพูดผิดกระสุน
หลับไปก็ได้หลับไปก็ได้กระสุน
หาแรกกับสกรูเอา
เฮ้ยแวนมึงอีกแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยขอข้าวจานหน่อยใครมีข้าวปะ
นี่เดี๋ยว
สามศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ด
พอพอขึ้นปืน
ต้องมีครับต้องมี
กลับปั๊บ
มีจานนะครับ
น้องไม่ใช่ที่นี่เหี้ย
กับบางคนมันต้องแบบนี้เว้ย
ผู้อย่างรู้อนาคต
ช็อกเลยช็อกเลย
ใช่กับบางคนมันต้องแบบนี้จริงๆเว้ย
ไม่เป็นไรพี่แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไอเนี่ยเก็บไว้พี่เอาขึ้นไปไม่ได้อยู่ดี
เออพี่เฉินอย่าลืมเรื่องแข่งนะที่ผมบอกพี่ไปอ่ะ
ออฟเลยว่าให้พี่ออฟพี่รุ่นพี่ผมครับที่ผมรู้จักพี่ออฟรุ่นพี่ที่ผมรู้จักครับ
ไดมอนด์เมืองโบนหมายแล้ว
เอาจริงซ้อมก็ดีนะพี่เดืองจะได้ไม่เหงา
กูน้องกู
อะไรนะ
เจอกูฟ้าตั้งแต่มาแรกๆเลย
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะโฟกัสซ้อมมา
เออ
ไม่คือเรื่องเรื่องว่าแจ้งใบผิดตามผิดอะพี่ไม่ซีเรียสเว้ยแต่แค่ว่าการกระทำหลังๆมาทำให้เห็นแล้วว่ามึงต้องการเอาชนะมึงไม่ได้มึงไม่ได้ต้องการแจ้งใบเพราะว่าอย่างนั้นนะ
ก็สงสารก็สง
พี่ลองเปิดใจหน่อยปะ
เสียงมันนะไอ้เรื่องอะ
ได้เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
หายแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาคุยกัน
คุยเขาจบก่อนค่อยคุย
ให้เปิดกระซิบ
พี่กูทำอารมณ์อยู่มึงอย่าเพิ่งขัด feel ได้ปะเออใช่ไหมพี่เลิฟ
ทำไมเสียงในหัวกูรู้สึกอยากขึ้นปืนให้บิลลี่จังเลยวะ
เฮ้ยโถพี่ผมตีแล้วบ้างด้วยตอนเนี้ยผมไปตีแล้วได้ไหมบ้างจัดเลยอะช่วงเนี้ย
อ๋อเหรอว่างเลยเหรอ
ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะพี่ช่วงเนี้ยเงินก็ยังมีอยู่พอได้ส่งแก๊งอยู่
เอาไปตีกล่องเตรียมวุ้นรอไป
ว้ายไอ้ซีเกียเราใกล้ซีเกียเราใกล้
ขอด้วยดิ
ไอไอเกียร์เดี๋ยวคืนนี้มันก่อนหกเม็ดใช่ปะไอเกียร์
กว่าพี่
ไอเกียร์เอาอะไรเป่าเลย
เอ่อสองเจ็ดห้า
อ่ะเกียร์บิลลี่กระเป๋า
สองเจ็ดสามครับ
อ่ะ
เออผมต้องขอไวเบด้วยนะพี่
ไว้โหไวเบต้องไปตีให้ว่ะรอก่อนได้ปะ
ได้ได้ไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวตีให้
ก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
เออเดี๋ยวคุยกับเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาบิลลี่เอา
สองเจ็ดสามครับพี่
ขอด้วยดิซื้อต่อก็ได้ของเดียวุฒอ่ะ
ไม่ไม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อถือว่าเดี๋ยวให้เป็นของขวัญวันเกิดมึงอะ
กูหน้าด้านขอเขาได้ขนาดนี้มึงยังมันจะแย่งกูอีกเหรอเนี่ย
ไม่มันพอพี่คิดว่าพอคิดว่าพอคิดว่าพอ
หน้าด้านไปแล้วตรงนี้เกือบแล้วเชีย
บิลลี่ไปตีไปกล่องติวขึ้นมานะครับนึงนะบิลลี่เอาของทั้งหมดพี่เอาของทั้งหมดให้ก่อนเลย
นะผมมีอยู่แล้วสิบสาม
บิลลี่เปล่าอะไรนะ
สองเจ็ดสามอ๋อตีให้หมดเลยใช่ไหม
ไปไปตีขึ้นมาครับบิลลี่ครับดวงกับกับของไอเกียร์ครับว่าต้องใช้เท่าไหร่
อ่ารู้เรื่องรู้เรื่อง
แล้วนะ
คือผมก็ดึงผมก็ดึงไว้สามร้อยถูกไหม
ใช่ครับขอบิลลี่เพิ่งขอเดี๋ยวพี่มีกล่องเตรียมไว้ให้ด้วยอีกหกสิบบิลลี่ก็หกสิบสอง
อ๋อโอเครู้เรื่อง
บิลลี่ลองคำนวณเองนะ
ได้พี่รู้เรื่อง
เออแล้วคำนวณของเกียร์ด้วยนะ
ก็คือ ให้ผมตีให้ครบสามร้อยหรือว่าให้ตีให้หมดเลย
เอ่อตีให้ครบสามร้อยของเกียร์ของบิลลี่กับเกียร์บิลลี่กระเป๋า
เกียร์ด้วยก็คือหกร้อยชุดถูกไหมสองเจ็ด
ใช่ครับแต่มันไม่ไม่น่าไม่น่าหกร้อยป่ะมันน่าจะพี่ไม่ชัวร์พอหรือเปล่าอ่ะลองดูขาดอะไรแล้วบอกแล้วกัน
คือคือเอาจริงๆอ่ะในตู้ผมยังพอมีแต่ขาดปูนไว้พี่
ปูนปูนแก๊งเรามีอยู่เดี๋ยวมีคนมาส่งให้
มีไม่เยอะ
เดี๋ยวถ้าเกาะ ถ้าเกาะกลัวเงินค่าร้านจ่ายเลยนะเพื่อน
ครับผมจากที่ได้ชมเนี่ยโหต้องบอกเลยว่าเรียวเซนเนี่ยงอมงอมจัดเลย แล้วก็ตามข้อตกลงครับดูไว้ก็โหเขาเรียกว่าเอาอาวุธหายอะของฝั่งเรียวเซนเนี่ยทุกคนเลยนะภายในแก๊งก็คือรวมแล้วอ่ะสี่สิบสอง ชิ้นอ่ะนะผมมี dagger มีมีดอีกสิบสี่ dagger เจ็ดปืนปืนอีกสี่ปากฉลามไม้แดงคือแทบจะ reset เรียวเซนเลยอ่ะครับผมสำหรับ story นี้เนาะก็จากที่ได้เขาคุยกันเนี่ยเฉินเนี่ยก็บอกว่าเรียวเซนเนี่ยอยากเอาชนะมากเกินไปนะผมจนลืมว่าวิธีการเล่นแบบ fair play เป็นยังไงก็คือแบบคือรู้สึกว่าเฉินเนี่ยจริงไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้น แต่พยายามที่จะบอกสอนนะผมว่าการเล่น story ให้สนุกเนี่ยมันควรจะเล่นยังไงนะผมก็เป็นอะไรที่ได้หลายบทเรียนเลยนะสำหรับเรียวเซนใน story นี้นะผมแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าเรียวเซนเนี่ยจะยังทำแก๊งต่อหรือเปล่านะผมแล้วก็ในฝั่งของดูไว้เองเนี่ยจะเขาเรียกว่าอ่าให้โอกาสเรียวเซนหรือเปล่าในวิธีการฟาร์มขึ้นอาวุธกลับมาเนี่ยนะผมต้องดูอีกที เพราะว่าโดนไปเยอะแล้วก็เสียหายแบบเยอะมากนะผมแล้วก็มีเหตุการณ์ที่แบบตอนที่ดูไว้เนี่ยนะผมไปดักที่โดมอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นวิธีการเล่นที่โหต้องบอกว่าสุดจริงนะเชื่อไปดักที่โดมแล้วก็ตีตายคาตู้นะผมพอเรียวเซนเนี่ยมาโผล่ที่จุดเกิดก็คือจะเป็นศพเลยแล้วก็อุ้มต่อโหเป็นอะไรที่โหดโหดจริงนะผมการเล่นของดูไว้ในครั้งนี้ แต่ว่าเรียวเซนเองก็เล่นเต็มที่ผมผมมองว่าเรียวเซนเป็นแก๊งที่เล่นเล่นได้ดีนะ teamfight เล่นได้ดีแล้วอุ้มดูไว้ได้ถึง สิบสี่ ก็ไม่ธรรมดาละ แต่ว่าด้วยประสบการณ์หลาย ๆ อย่างแล้วดูไว้เนี่ยเขาแบบหลากหลายอะจากที่ผมดูอะวิธีการเล่นหลากหลายมากนะผมแทบจะแบบแทบจะแบบชนะแบบเอกฉันท์เลยอะด้วยวิธีการเล่นนะจากที่ดูหลาย ๆ อย่างนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็ฝากเพื่อนไว้นะผมในคลิปต่อไปว่าผมจะมาพูดถึง story ของแก๊งไหนต่อนะผมก็ฝากติดตามด้วยครับโอเคครับสวัสดีครับ